สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้นะคะครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสอง นะคะ เรื่องร้อยละของจำนวนนับ โดยการใช้เครื่องคิดเลขนะคะอ่ะง่ายเลยใช่ไหมคะวันนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ มันก็จะมีหลักการในการใช้เครื่องเครื่องคิดเลขของการกดการให้มันเป็นร้อยละอ่ะวิธีการของเรานะคะ เราก็จะเริ่มที่แสดงกดตัวเลขทั้งหมด ก็คือจำนวนทั้งหมดของมันก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขที่แสดงเป็นร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คำตอบก็จะเด้งขึ้นมาในเครื่องคิดเลขของเรา หรือบางคนนะคะต้องกดเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะคะคำตอบถึงจะเด้งขึ้นมามันขึ้นอยู่กับเครื่องคิดเลขเนาะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ร้อยละสิบแปดของเจ็ดร้อยห้าสิบ อันดับแรกที่เราจะต้องกดก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ กับ สิบแปด แล้วให้เรากดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะคำตอบก็จะเด้งขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ตรงกันกับครูไหมเอ่ย ต่อไปดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ร้อยละเจ็ดสิบห้าของแปดร้อยนะคะ ตัวแรกที่เราต้องกดก็คือ แปดร้อย แล้วก็กดเครื่องหมายคูณตามด้วยตัวเลข เจ็ดสิบห้า แล้วก็ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะคะคำตอบออกมาเป็น หกร้อยนะคะ ข้อที่สามนะคะ อันนี้ง่ายเนาะ ครูไปเร็วนิดนึงนะคะ สี่พันสองร้อย คูณกับ สิบห้า แล้วกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คำตอบคือ หกร้อยสามสิบ นะคะ ข้อที่สี่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันแปดร้อย นะคะ เราก็กด หกพันแปดร้อย คูณ สามสิบสอง กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คำตอบเด้งขึ้นมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ เราก็จะกด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คูณ ห้าสิบ กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะคำตอบออกมาเป็น เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ข้อสุดท้ายข้อที่หก ร้อยละยี่สิบห้า ของ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เราก็กด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คูณกับ ยี่สิบห้า แล้วก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คำตอบออกมาเป็น หกร้อยสามสิบสอง นะคะอ่ะต่อไป เราจะมาหาคำตอบนะคะ โดยการที่เราจะแสดงวิธีทำก่อน โดยการที่เราจะใช้เรื่องของร้อยละของจำนวนนับมาช่วย และเราจะตรวจคำตอบด้วยการกดเครื่องคิดเลขนะคะ ข้อนี้กดเครื่องคิดเลขง่ายเลยนะคะ เราก็นำอะไรคะ สองพันห้าร้อย คูณ สี่สิบสอง กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คำตอบก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมคะอ่ะแต่เรามาลองคิดคำนวณวิธีปกติของเราก่อนเนาะ อ่ะร้อยละสี่สิบสองของ สองพันห้าร้อย นะคะอ่ะเราก็จะได้เป็นร้อยละสี่สิบสองเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น สี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณก็คือคำว่าของเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณได้เลยนะคะคูณกับ สองพันห้าร้อย อ่ะต่อไป เราก็นำมาคูณนะคะต่อไปเราก็จะมาลองหาคำนวณหาคำตอบนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเศษคูณอ่ะศูนย์บนตัดศูนย์ล่างศูนย์บนตัดศูนย์ล่างคำตอบที่ออกมากลายเป็น สี่สิบสองคูณยี่สิบห้านะคะอ่ะสี่สิบสองคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่เอ่ยอ่ะติ๊กต๊อกหาคำตอบแล้วนะคะ คำตอบที่ได้นั่นก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ นะคะอ่ะข้อนี้ตอบได้เลยตรงกับครูไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่สองนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นะคะทีนี้เรามาคำนวณหาคำตอบ หลักการง่ายๆที่ปกติครูจะให้ทำนะคะก็คือเราจะใช้วิธีการนำศูนย์ตัดศูนย์นะคะอ่ะเราก็จะเริ่มที่ศูนย์บน อ่ะเริ่มที่ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ของยี่สิบ ตัดกับศูนย์ล่างตัวสุดท้ายนะคะอ่ะศูนย์ยังเหลืออ่ะตัดได้อีกนะคะศูนย์บนตัดศูนย์ล่างนะคะคำตอบออกมาเป็นสองคูณเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า นำสองคูณห้าก่อนเลยนะคะเลขหลายหลักคูณกับเลขหนึ่งหลัก สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทด หนึ่งไว้ก่อนนะคะต่อไปสองคูณหกเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็น สิบสาม ทดหนึ่งนะคะต่อไปสองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็น เก้านะคะต่อไปสองคูณ เจ็ดเป็นสิบสี่นะคะ เรามาดูซิว่าคำตอบของเราตรงกันหรือเปล่า คำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ นั่นเองอ่าตอบแล้วนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คำว่าของเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ คูณ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งเราก็จะมาใช้วิธีการคำนวณในการตัดทอนเหมือนเดิมนะคะ ได้ออกมาเป็น ตัวนี้ อ่า ข้อนี้เริ่มยากแล้ว ทีนี้เราจะตัดทอน มีศูนย์อยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะ เอาง่ายขึ้นก่อน อ่ะ ศูนย์บนตัดศูนย์ล่าง ต่อไปจับคู่ไหนดี อ่ะหกสิบห้านะคะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาให้นะคะ จะได้อ่ะคู่แรกครูตัดไปแล้ว การตัดทอนเราต้องตัดเป็นคู่นะคะ คู่ที่สอง หกสิบห้ากับสิบนะคะ ครูจะใช้ปากกาเป็นสีฟ้าเนาะ ลงท้ายด้วยเลขห้ากับเลขศูนย์ เอาแม่อะไรตัดดี อ่ะ ลองไม่ห้านะคะ ไม่ห้า ห้าคูณอะไรได้หก ห้า หนึ่งเป็น ห้า แต่มันเป็นเลขหกใช่ไหมคะ หกตัวนี้นำไปลบกับ ห้าเหลือ หนึ่ง แปลว่าหน้าเลขห้าตัวนี้ก็จะมีเลขหนึ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ อ่า เพื่อไม่ความไม่งงเนาะ อ่ากลายรวมกันกลายเป็นสิบห้า ทีนี้เราก็ไม่ห้าอยู่ในใจใช่ไหมคะ ห้าคูณอะไรเป็นสิบห้า ห้า สามเป็น สิบห้า ต่อไปก็เราก็จะเหลือมันตัดเป็นคู่เราเพิ่งตัดได้ตัวเดียว ไม่ห้าเหมือนเดิม ห้าอยู่ในใจนะคะ ห้าคูณอะไรเป็นสิบได้เป็นห้า สองเป็นสิบ นี่คือตอนนี้เราตัดศูนย์ตัดศูนย์ หนึ่ง หนึ่งคู่ไปแล้ว สีฟ้าเอาไม่ห้าตัดนะคะ ได้อีกหนึ่งคู่ ต่อไป อ่ะ ครูจะเปลี่ยนสีให้หนูไม่งงเนาะ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน ต่อไปคู่ต่อไป เพราะว่าตอนนี้ตัวส่วนของเรามันเหลือเป็นสอง มันยังไม่หมดนะคะ มันยังตัดต่อได้ เอาไม่สองตัดนะคะ อ่ะ เริ่มที่เอาไม่สองตัด สองคูณอะไรได้แปดคะ สอง สี่เป็นแปด สองคูณอะไรได้หก สอง สามเป็นหก สองคูณอะไรได้สี่ สองคูณ สองเป็น สี่ สองคูณอะไรได้สอง สอง หนึ่งเป็นสอง อ่า การตัดทอนต้องตัดเป็นคู่บนคู่ล่างนะคะ สองคูณอะไรได้สอง สอง หนึ่ง ตอนนี้คำตอบของเรานะคะ ตัวส่วนกลายเป็นเลขหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรามาดูซิ ได้ออกมาเป็น สิบสาม คูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะ ทุกคนช่วยหาคำตอบให้ครูหน่อย ติ๊ก โอเค ได้คำตอบยัง อ่ะ เรามาดูนะคะคำตอบที่ได้ออกมานะคะ ข้อนี้ครูไม่คูณให้ดูนะคะ คูณออกมาแล้วหนูจะได้เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ อ่า ถูกไหมเอ่ย ใครที่งงนะคะ เราก็ให้หยุดสต็อปคลิป แล้วก็ดูวิธีการคูณนะคะ ได้เลย โอเค วันนี้นะคะ ครูลาไปก่อนนะคะ เจอกันในแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ บ๊ายบาย